มีคนชอบถามว่าพี่เล่นพระอะไรพี่ยังเล่นพระหลักร้อยอยู่เลยต้องถามก่อนว่ามนุษย์เหล่านั้นน่ะเคยดูไลฟ์ผมจริงๆไหมหลักร้อยอ่ะ เราแบ่งตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลักแสนหลักล้านเพราะอะไร คนทุกคนต้อง มีส่วนร่วมในการเล่นพระได้อยากเล่นพระมีตังน้อยก็เล่นได้มีตังมากก็เล่นได้ เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเดียวกับพระปู่นาค ที่หลังไม่ประทับตาง่ายจะตาย แต่ขอแค่ว่า คุณจะต้องได้เห็นแท้มันไม่ยากหรอกมันก็เหมือนกับถูกไหมโอสมเด็จวัดระฆังก็มีแท้มีเก๊นี่นะไม่ต้องมากหรอกปิดตาวัดสะพานสูงก็มีแท้มีเก๊พระมฤคทายวันพระปิดตาปู่ยิ้มก็มีแท้มีเก๊อยู่ที่ว่า เราอะต้องหาแท้ดูให้ได้อ่าโรงเรียนอบจชัยนาทใช่ไหมเนี่ยก็ก็ก็สุดยอดมันคู่นี้เอาว่ามันแล้วกันเอาว่ามันแล้วกันนะเก่งทั้งคู่นะก็อย่างที่บอกอะผมก็ทิ้งท้ายว่าเอออย่างพระแบบเนี้ยเห็นแบบมาขุดคุยกันจะเป็นจะตายนะ ไปขุดคุยพระตัดเนื้อทองคำให้หน่อยเออนั่นนะมูลค่าสูงดีด้วยนะจริงๆน่าขุดคุยนะ
อืม
นะไปขุดคุยเรื่องพ่อตาดเนื้อทองคำ บ้านแหลมเนื้อทองคำนะพอลุ่งเนื้อเงินลงยาเบอร์เบอร์เงี้ยไปขุดคุยแบบนั้นให้มัน เก่งเหมือนขุดคุย เรื่องราวพ่อสุดถูกไหมเรื่องราวสมเด็จหลังตาแผ่นดินก็น่าจะดีแล้วตอนนี้ทำไมพ่อตาดทองคำนี้ไม่ไปขุดคุยกันนะพระวัดระฆังเนี่ยเขาเรียกว่าสูตรวัดระฆังเห็นไหมเออก็จะเหมือนกัน นี่ก็จะเหมือนกันนี่ไงปีสองสี่เก้าห้าปู่นาคเนี่ยโอ้เขาเห็นกันมานานแล้วเห็นมันหลายปีแล้วไหม ฉะนั้นเวลาคนมาทำเรื่องราวจะให้เก๊เนี่ยมันก็ต้องโดนหลักฐานต่างๆเยอะอ่าที่ตอกหน้าหงายกลับไปอ่ะมีน้ำหนักเด็กก็เขาพระ คือถ้าของเก๊เป็นปูบัตเตอร์มันจะเบา
ใช่
ถ้าของแท้เป็นผงอ่ะผงก็คือดินสอพองอ่ะ นะผงเข้าน้ำมันเข้ากล้วยเออพระก็จะมีน้ำหนักนะครับดังนั้นวันนี้ก็ได้เห็นว่าเห็นไหม ว่าแท้ๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ จะเอาองค์ไหนมาเนี่ย ก็เนื้อเดียวกันไหม อ้าวคุณตอบผมหน่อย ว่าที่ผมลงให้ดูเนี่ย เห็นป่ะวันนี้ไปเซฟรูปในในเฟซผมเก็บไว้ให้ ฉ่ำปอดฉ่ำใจเนี่ยจะได้ดูเนื้อแล้วก็ดูประกอบกับคลิปวันนี้แล้วแล้ว วัดระฆังปีสองสี่เก้าห้าเนี่ยมวลสารเก่าเยอะมากเลยนะ เพราะเอาพระวัดระฆังที่แตกหักตอนปีเจ็ดสี่อ่ะ มาเป็นมวลสารเนี่ยดูดินี่ขนาดมันถ่ายรูปมันยังมีเส้นผมติดเลย
อืม
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไอเราก็นึกว่าหน้าจอโทรศัพท์เราไม่ใช่เว้ย นี่แสดงว่าช่างภาพนี่มีสาวๆอยู่ด้วย เส้นผมยังติดอยู่เลย เหมือนไหมเหมือนกันทุกองค์เลยเออ ถ้าแบบเนี้ยหาตังเข้าบ้านนะดูให้เนื้อแบบนี้แล้วตอนนี้คนอยากได้ตังกันเยอะใน inbox โอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วเฮ้ยส่งกันมาเก๊มั่ง ยุคหลังมั่งถูกป่ะ
อืม
อ่าฉะนั้นน่ะ ก็รู้ว่าอยากได้ตังค์เพราะ สองพัน นี้สิบองค์ก็ สองหมื่น แล้วนะ
ต้องรีบหามาขายนะครับอย่ามัวแต่พิมพ์กันเลอะเทอะอยู่
อ่าแต่ประเด็นน่ะจะต้องศึกษาก่อนว่า ไอ้แบบไหนอ่ะที่เป็นปีสองสี่เก้าห้าก็หาแบบเนี้ยไปไว้ดูบ้างเอาอันนี้ไว้ไปดูบ้าง อย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูตาแผ่นดินน่ะเนี่ยให้เนื้อโซนเดียวกันเนี่ยโซนเดียวกันเนี่ยก็จะได้กระตัง นะฮะไม่ได้หาง่ายนะ เห็นไหมเนี่ยดูโซนเนื้อดิ เออวันเนี้ยให้ดูย้ำๆซ้ำๆอ่ะดูดิโซนเนื้อเห็นไหม เนี่ยโซนเนื้อเดียวกันหมดเลยคือปีเก้าห้าคือแบบนี้ อ่าอย่างเงี้ยได้ตังค์แต่ประเด็นที่ไปเอาไอ้เก๊ๆมาหักมาทำคลิปอะพอเวลามาเจอแท้เข้าแบบเนี้ยหน้าแหกก็ดูรู้สึกว่าจะไม่ชอบ เราขึ้นมากันอีกเอออย่างเงี้ยคนลงคลิปไหมแบบนี้รับซื้อไหมขายไหมดูเนื้อสิเอามาขายผมเถอะผมชอบเหมือนไหมเหมือน ที่ให้ดูตอนต้นรายการไหม
ยิ่งลงผ้าแดงๆนี่เขาจะคือแจกแจกอะไรนะจ๊ะ
เตรียมตัวไว้เถอะ คนรุ่นใหม่เขาเริ่มไม่เชื่อเซียนห้างแล้วเขาเริ่มใช้เหตุผลใช่คือตอนนี้พระเครื่องที่จะเก็บแล้วมั่นคงคือพระที่มีประวัติการสร้างอ่าที่ชัดเจน นะครับแล้วก็แน่นอนครับพอเวลาใครได้ดูข้อมูลหลักฐานดูคลิปวันนี้เขาเข้าใจเลย เหมือนไหมเนื้อเหมือนกับหลายองค์ที่ให้ดูป่ะเออเนี่ยแท้เป็นแบบนี้พระเนี่ยถ้าไม่มีแท้ แล้วแท้อย่างเดียวไม่ได้นะต้องดังด้วยอ่าต้องมีคุณค่ามีมูลค่าจึงมีการทำเก๊หรือไม่ทำเก๊ก็ต้องวัดอื่นๆก็ต้องทำเลียนแบบถูกไหมเหมือนจตุคามอ่ะแท้และดังเห็นป่ะ นะวัดอื่นๆก็ทำจตุคามนั่นคือหลักการที่เกิดขึ้นมาในอดีตซ้ำๆจนเข้าใจง่ายอ่ะอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวของพระเลี่ยมทองอ่าพิมพ์ที่แพงที่สุดของพ่อโตวัดเขาบ่อทองก็คือพระสังกัจจายน์นะแล้ววันนี้ก็ได้ซื้อตำราพระสมเด็จมาแบงค์ไม่ใช่ของตีมาไว้อย่างเดียวนี่ นี่ของคุณวิมลยิ้มละไมไทยรัฐเออนะครับอ่ะมาพระเลี่ยมทองก็ ไป เอาเดี๋ยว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 อะไรนะโอ
นะ
มีคนชอบถามว่าพี่เล่นพระอะไรพี่ยังเล่นพระหลักร้อยอยู่เลยต้องถามก่อนว่ามนุษย์เหล่านั้นน่ะเคยดูไลฟ์ผมจริงๆไหมหลักร้อยอ่ะ เราแบ่งตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลักแสนหลักล้านเพราะอะไร คนทุกคนต้อง มีส่วนร่วมในการเล่นพระได้อยากเล่นพระมีตังน้อยก็เล่นได้มีตังมากก็เล่นได้อันนี้เป็นพระเครื่องในชุดยอดนิยมพระในตำนานผมต้องบอกแบบนี้ครับอ่าต้องบอกว่าเป็นพระ ยอดนิยมเป็นพระ ในตำนาน
อือหือ
อืม นี่แบบนี้ที่ไหน
ปิดตาหลวงพ่อแก้ว
อ่ะอันนี้หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ไปชมกัน
เครือวันดูง่ายครับคุกลักอ่า เบญจภาคีพระปิดตาครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พ่อแก้วพ่อแก้วเปิดราคา วัดดาวดงสุดหายากพ่อแก้วแน่นอนพ่อแก
แจ๋ว้ใครรู้จักนะหลวงพ่อธรรมจักรวัดดาวโด่งสุดยอด
ว ปิดตาพ่อแก้วครับ
พระแท้นะเวลาคุณได้เห็น
อือหือ
นะ คุณจะไม่ต้องสงสัยเลย
อืม
คุณจะมีคำอุทานในใจว่าอ๋อแท้เป็นแบบนี้นี่เอง
เนื้อยังกะลา
ไม่เหมือนที่เราเคยเห็น เก๋ๆมาก่อนหน้านี้เลย
ชัดชัดพ่อแก้วปิดตาพ่อแก้วครับอ่า
เนื้อเหมือนกะลาเลยนะ
อืมเอาจริง อือหือ โอ้โห อ่า
อ่ะนี่ แล้วก็
อือหือ
อีกองค์หนึ่ง ที่ เอาว่ายอดนิยมของในวงการ
สะดือจุนเป็นเอกลักษณ์อ่า
อ่าอันนี้ แพงที่สุดของหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองก็คือพระสังกัจจายน์
เนื้อจะมีเนื้อเหลืองแบบหล่อใช่ไหม
เนื้อทองผสมไปแล้วสองแสนกว่าบาทตอนนั้น แพงสุดของพ่อโตเขาบ่อทองก็คือพระสังกัจจายน์เขาบ่อทองคือสมัยก่อนเขาไปขุดทองกันที่นั่นนะ
เจอ
อ่านี่
อืม โอ้โห
อันนี้รูปหล่อพ่อเงินพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำสร้างพ่อเงินนี่อยู่วัดท้ายน้ำมาก่อนนะ
อืม
เห็นไหมดูง่ายไหม พระแท้
ดูง่ายครับ
องค์นี้ที่ไหน
องค์นี้ที่ไหนครับพี่พี่
เนี่ย ผมอะ รอว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาแล้วมาคุยเรื่องพระเครื่องกันเพราะอะไรไหมพระแบบเนี้ยคนที่ดูไลฟ์คุณแคปหน้าจอไว้นะนี่คือพระยอดนิยมราคาแพง และถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้เจอถูกๆอย่าไปขายนะเอาไว้แขวนใช้พุทธคุณอันเนี้ย เป็นพระหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่
พี่เต่าหนุ่มบอกพอพุ่ม
นี่ใช่ อันนี้คือพระหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่เห็นป่ะเบญจภาคีเหรียญท่านกี่ล้านล่ะ เห็นไหม
หายากมากนะเนื้อ
พอเวลาเราไปส่องเนื้อ เนื้อก็ ขายปูเอี่ยมวัดหนังใช่ไหม อ่าพระแบบนี้ไม่ต้องง้อขาย พระแบบนี้เป็นพระที่มีใบสั่งมีแต่คนง้อเช่า อ๋อถ้าพร้อมแล้วมานี่ เป็นไงวันนี้คนพูดถึงเหรียญหลวงพ่อนะทำมาจากวัดดาวโด่ง เหรียญลงถมที่แพงที่สุดของ นะจังหวัดสมุทรสงคราม
หายากนะ
หายากมากลงหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองอ่ะเป็นเหรียญที่หายากแล้วลงถมเนี่ย ถ้าเวลาชำรุดแล้วเนี่ยไม่สามารถทำกลับมาให้เหมือนเดิมได้ เป็นงาน handmade ทำทีละองค์รายการแรกปิดตานี่รายการแรกปิดตามีคนถามรูปอะไรรูปหลวงพ่อเตครับนี่น่าจะเป็นหน้าหนุ่มที่สุดป่ะ
อืม
รูปสแตมที่บานละสองหมื่นอ่ะ อันนั้นหน้าแก่นะ
ใช่ อืม
อันนี้น่าจะหน้าหนุ่มที่สุดทำไมผมจึงเลี่ยมทอง หายากกว่าเหรียญอ่าเที่ยงคืนแล้วประมูลรายการแรกได้ครับ รายการแรกของวันนี้
อยากได้อะไรครับพี่พี่
อ่าลายแล้วนี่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 มีคนเนี่ยอยากได้กันมาก จิงจกหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนี่เครื่องรางที่สุดของจิงจก แพงๆพ่อนายบ้านแจ้งงานี่แพงสุด
ประมูลครับพ่อนาย
นี่ พ่อนายบ้านแจ้งจานหมดแล้วครับอันนี้ถ้าไปเลี่ยมทองนี่แจ๋วมากผมบอกให้ผมได้พระมาอยู่กล่องหนึ่ง
อืม
นี่ นี่ก็เด็ด ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
หมดกล่องเกินล้านพี่คณาทิพย์
อ่านี่ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนี่ยพระเครื่องเอา ใจไม่ต้องซีเรียสเอาใจเย็นๆเอาโด่ง
วัดดาวโด่งสร้างปีสองสี่เจ็ดศูนย์รุ่นแรก
สุดยอดใครพิมพ์รู้ขนาดนี้โอ้ยคุณณเดชน์เหรอแรกที่ผมเห็นอ่ะอันนี้พระแก้วที่แพงที่สุดของพ่อเจียงนะคือเนื้อสีบุษราคำอ่าพระแก้วรุ่นสองหลวงพ่อเจียงวัดเจริญสุขารามอ่าตอนนั้นแจกอ่ะรู้ป่ะท่านจำไงเอาธูปอ่ะจิ้มอ่ะ
ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ แล้วติดได้ไหม ติดได้ไงไม่รู้
ติดแล้วก็อย่าใส่มือเอาก้านธูปเนี่ยจิ้มแล้วก็ใส่มือจิ้มแล้วก็วางใส่มือนี่แหละอิทธิฤทธิ์ของพ่อเจียง
มีวินเทน
ท่านใช้ไม้เท้ายกพระพุทธได้อ่ะ
โอ้โห
ก็เอาว่าเซียนพระท่าพระจันทร์ต้องยกกฐินมาให้อ่ะนี่อ้าวรายการต่อไป นี่ให้สำหรับแฟนเพจสันขวานนะครับอ่ะ เอาพ่อพุ่มบางโคลไปนี่คือ นะพระเครื่องที่มีความต้องการของมหาเศรษฐีของนักสะสมตัวจริง อย่าว่าแต่ สวยเลยแท้หาให้ได้ก่อนอ่าอันนี้ทั้งสวยหูตาจมูกติดลายๆและแท้เห็นไหมครับพระเครื่องเนี่ยพุทธคุณไม่เท่ากัน พระยอดนิยมเนี่ยที่พุทธคุณดีๆระดับบรมาจารย์เนี่ย ก็จะหมดไปจากวงการ นะก็เลยเป็นที่ต้องการของผู้ที่นะเศรษฐีเขาก็ต้องการพระหายากถูกไหม
ไว้โชว์
คนที่จะเป็นเจ้าคนนายคนทำธุรกิจดังๆก็อยากได้พระพุทธคุณแรงๆมีพ่อพุ่มอยู่ในมือดูคอมเมนต์กันหน่อยสิ
หายากพอๆกับเหรียญเลยครับล่าแชมป์ได้เลยครับพี่พุทธคุณหลักล้าน
โอ้โหคุณควักพระอะไรมาโชว์กับคนบอกเฮ้ยนี่พ่อพุ่มบางโครฮะพี่นี่นอกจากเหรียญก็มีเนื้อตะกั่วนี่แหละนอกจากเหรียญก็นะต้องตะกั่วนี่แหละพระท่านสร้างไม่เยอะที่ยอดนิยมก็คือมีเหรียญนะแล้วก็มีพระเนื้อตะกั่วองค์นี้พายประหลอดเต็มสวยจะได้แขวนพระพุ่มกันไหมล่ะถ้าอยากจะได้แขวนพระพุทธคุณพลังจิตพระพุ่มคุณต้องจ่ายหลักล้านอ่ะ
อ้วน
โอ้นี่แล้วพระหายากยากพระ ดีๆพระแบบนี้แล้วสวยไปส่องกันเถอะวางไม่ลงพี่ๆเพื่อนๆ อ้าว นะครับเนื้อจะเหมือนพระกูเอี่ยมวัดหนังแต่หายากกว่า เบญจภาคีชุดแรกนะครับเหรียญท่าน เล่นพระกันมานะปัจจุบันคุณเห็นที่ไหนมีพ่อพุ่มบางโคมาให้ดูมั่ง แล้วดูองค์นี้หูตาปากจมูก
สวัสดีครับคุณอาทวีสวัสดีครับพี่ทวี
นี่พี่เต่าหนุ่มมามาแซวด้วยไม่พลาด
พี่ทวีไม่พลาดอ่า
คุณเสียตังค์ซื้อพระเลี่ยมทองสี่หมื่นกับของพ่อพุ่มนึกถึงพระใหม่ๆดิอ่ะ หนุมานพ่อกลวยเงี้ย ถูกไหมเต่าปูหลิวเงี้ยแบงค์อ่ะกับพระพ่อพุ่มวัดีบางโคร่แบบนี้คือพระเครื่องที่ไม่ต้องง้อขาย
พี่ทว
เป็นพระเครื่องที่นะ ขอให้มีมาในวงการ อ่าขอให้มีผ่านเข้ามาในวงการเถอะ คนที่เล่นพระมาสามสี่สิบปีนะท่านย่อมรู้ว่าอะไรเป็นของนะดี อะไรเป็นของหัวหัวของวงการยอดนิยมของวงการและเอาเถอะสวยแบบเนี้ยไม่เหลือให้ได้หมุนเวียนกันแล้วถ่ายรูปให้ผมด้วยแล้วสั่งช่างภาพถ่ายตัดแสงให้ด้วยนะ
ยินดีด้วยครับคุณอา
โอ้พี่ทวีนี่นะเนี่ยฮะเห็นไหมครับนักสะสมที่นะ เขารู้มีข้อมูลแล้วเลือกสะสม
เราจนนึกว่าเป็นหลวงปู่สุขซะแล้วโอ้โห
ยุคใกล้ๆเคียงกันครับโอ้เพื่อนๆ
ยอดนิยมย่านพระรามสามต้องยกให้พ่อพุ่มเป็นเบอร์หนึ่ง
ท่านเป็นเบอร์ ต้นๆของเมืองไทยครับเหรียญนั่นน่ะเบญจภาคีชุดแรกเฮียตีเล่าบอกว่าอะไรรู้ไหมแบงค์เหรียญที่ขายได้เหรียญแรกของประเทศคือเหรียญพระพุ่ม เหรียญที่ขายได้ของของประเทศเหรียญแรกนะครับอาจารย์เนี่ยคือเหรียญพระพุ่มวัดบางโคร่นี่ สังกระจายที่แพงที่สุดพ่อโตวัดเขาบ่อทอง อ่ะนี่ โลหะ สองสามแสน
พ่อโตพี่เอกพระแท้
อ่า โลหะนี่สองสามแสน นี่ ดินน่ะมีเก๊เยอะนะ ถ้าแท้ๆหยิบมาแบบนี้ไร้ข้อกังขา
ดูง่ายครับอาจารย์องค์นี้
อ่า นี่ ดินน่ะมีเก๊เยอะถ้าแท้นี่ต้องหยิบมาแบบนี้ไร้ข้อกังขาเอาว่าปู่ทิมเป็นลูกศิษย์ท่านอ่ะ
โอ้ โอ้โหปูทีมมหาลัยด้วย
อ่าเอาว่าสมเด็จปกโพนั่นน่ะองค์ละแสน
อืม
สังกระจาย องค์ละสองสามแสน กิ่งก็เป็นแสน เออเหรียญก็หลายแสน นี่แหละครับเมืองระยอง พ่อโตวัดเขาบ่อทอง
พอโตสองนาทีครับอ่า โอ้โห
นี่คุณอาพรชัยนิสิตพ่อโตบ้านผมมีน้ำมนต์พ่อโตเขาบ่อทองนะ
อืม
คุณอาพรชัยให้มาแล้วเก็บไว้อะไม่ระเหยนี่พระสังกัจจายหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองผมเคยเช่าคุณอาพรชัยองค์หนึ่งเนื้อดินนะนะผมเคยเช่าเนื้อดินคุณอาพรชัยองค์หนึ่งขายเมื่อไหร่ก็ขายได้ ผมจะบอกให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกริ่งไม่ว่าจะเป็นพระสังกัจจายหล่อไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกไม่ว่าจะเป็นสมเด็จไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินอันนี้ใบลาน นี่โตเขาบ่อทองพิมพ์ที่แพงที่สุด คือพระสังกัจจาย พิมพ์ที่แพงที่สุดแล้วมีอิทธิฤทธิ์มากของท่านก็คือพิมพ์พระสังกัจจายหักทองไปสองหมื่นเหลือพระหมื่นกว่าบาทเองทองเบาๆ โอ้พิธีกร อ้าว เนี่ย ถ้าพิธีกรเป็นลูกค้าใหม่ นะและประทับใจกดโอเคสามโอเคทองเกินสองหมื่นบาทแน่ๆคราวนี้
วันนี้ชอบพระชัย แหลมฟ้าผ่าครับอ่า
นี่ครับ พระชัยวัฒน์แหลมฟ้าผ่าเนื้อแดง อันนี้เป็นพระอันนี้คือทำพิธีที่นะวัดแหลมฟ้าผ่าสมุทรปราการ
โอ้โห
ปู่เผือกกิ่งแก้วเจ้าคุณศรีสนอ่าพอบุตรบางปะกดพอลีวัดโสการามพระชัยวัดแหลมฟ้าผ่าได้ยินแต่ชื่ออ่าปู่นาคว่าได้ยินแต่ชื่อ
เนื้อแดงแพงสุดอ่า
อ่าก็ต้องบอกว่าในเว็บไซต์เจอก็เจอแต่เหลือง อ่าถ้าแดงนี่ หายากแดงนี่ทำเกไม่ได้แต่ต้องบอกก่อนนะอ่าทำไมพระหล่อเดี๋ยวเนื้อแดงจึงแพงกว่าเหลืองกิ่งน้ำท่วมเจ้าคุณศรีสน
ใช่
แดงห้าแสนเหลืองสามแสนถามว่าเพราะอะไรอ่า
ทำซ้ำ หลายๆครั้งเพราะเป็น ความนิยมครับรุ่นนี้อ่า พระสวยๆหลักแสนพี่นิรันดร์พระกิ่งหรือพระชัยรัก
และ พัด อ่า
ถ้าเป็นเนื้อแดงจะแพงทุกรุ่นพี่ยุบวร
ครับอันนี้เนื้อแดงและสวย
สองนาที
นะต้องบอกว่าแดงและสวยสวยไหม
สวย
อันนี้เต็มร้อย
อือหือ
นี่ก็อย่างพระบูชาราชการนะเนื้อแดงมันเทศก็จะแพงกว่าเนื้อเหลืองนะถามว่าทำไมพระแดงอ่ะจึงแพงกว่าพระเนื้อเหลือง เพราะว่าเนื้อแดงเนี่ยเขาผสมโลหะเองในสมัยโบราณอ่าพอทองแดงเยอะกว่าสังกะสีเนี่ยทองเหลืองนั่นไม่คือทองแดงผสมกับสังกะสีนะถ้าสังกะสีมากกว่าทองแดงตรงไหนอ่ะพระจะออกเป็นพลายขาวอ่าถ้าผสมได้ที่มันจะเหลือง ถ้าเมื่อไหร่ทองแดงเยอะกว่าสังกะสีพระมันจะเป็นสีแดงซึ่งมีน้อยอ่าแล้วก็อยากจะบอกให้ว่าที่ทองเหลืองอ่ะถูกกว่าเนื้อทองเนื้อแดงอ่ะเพราะว่าของเก๊อ่ะเขาไปเอาทองเหลืองจากร้านทองเหลืองซึ่งมันผสมมาได้ที่แล้วไงเทออกมามันก็จะเหลืองหมดดังนั้นพระเก๊จึงมักไม่ค่อยมีเนื้อแดงนักเล่นพระเขาก็จึงรู้เทคนิคตรงเนี้ยนอกจากเนื้อแดงหายาก เนื้อแดงยังทำเก๊ไม่ได้นั่นแหละครับอ่ะพระยอดนิยมแบบนี้เป็นพระที่คนรู้คนน่ะรู้ทั้งวงการละแต่ไม่มีของ แล้วพระแบบนี้ไม่ต้องง้อขายนะ อ่าถ้ามีมาในวงการนี่มีแต่คนนะ เพราะมีใบสั่งอยู่แล้วอะนะมีแต่คนตามเช่า แล้วองค์นี้สวยเต็มร้อยหูตาปากจมูกเม็ดตาเด้งเด้ง